สวัสดีค่ะทุกคน มาหายานางเด้อ ออกเรา เดี๋ยวสิไปแกงหน่อไม้ให้พ่อใหญ่ก่อน นี่ นี่คือใบยะนางของเรา แล้วก็จะตัดเอาแบบนี้ มันก็จะขึ้นธรรมชาติอยู่บ้านเราเอง แต่เขาก็สิเลือกใบงามๆแน่จังน้อยล่ะ เออ มีบ่ มีกันนะ พอได้ไปยองๆบ่ นี่เลยจ้ะ เราก็จะเอาใบสวยๆหน่อยนะ เดี๋ยวเราจะไปเลือกเอา นี่ก็จะเป็นใบประมาณนี้ แล้วก็สิไปขัดเอา อืม ผียุ่มหนึ่งอยู่นี่ อืม นี่ ก็จะเป็นใบประมาณนี้ เขาก็เลือกเอาต้านใบยะนางงามๆ อันไหนบ่งามเขาก็ไปเอาออก ตัดไปก่อน แล้วก็ไปเลือกเอาใบสวยๆ ยองน้ำอุลัวกินกับ เห็ดแกงหน่อไม้ตัว ใส่พริกอ่อน เฮ้ย ได้แล้วหรือยัง ดูสิ ทำไมออกยากจังเลย สงสัยตาตาจะรอกินข้าวแล้ว พอยี่ดอนไปเฮ็ดงานแล้วย้ายๆก็ไปตักบาตร นี่เลยจ้ะ นี่คือย่านาง มีอีกไหม เฮ้ย ใส่มาบนข้างพี่กันนะแม่บ้าง มันก็บ่ได้เอาแว่นตามา นี่เลย นี่เลยค่ะทุกคน ก็จะเป็นใบประมาณนี้ นี่เลยจ้า แล้วพามาเบิ่งบรรยากาศทุ่งนา แล้วก็มาหาตามนี่แหละ คูคันแทนา นี่นะคะทุกคนพื้นที่ของเรา สุดฝั่งโน้นเลย เห็นไหมตรงนี้ พอได้แกงแล้วล่ะ เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่ง เด็ดกองกองไว้ นี่เลยจ้ะ แล้วก็เด็ดใบเยอะแล้ว อันนี้คือย่านางที่เราจะเอาไปทำนะคะ เราก็จะเลือกใบออกงามๆ อืม เก็บเอา นี่ เก็บใบยะนางไปใส่หน่อไม้ เอาแต่ใบงามๆตัวไปเลือกออกก่อน นี่เลยค่ะทุกคน ยะนางธรรมชาติบ้านเรา จัดสรร อ่ะ นี่เลย อืม ฉัน ฉันนี้เขาก็ได้กินแล้ว บ้านเขาบ้านบ้าน บ้านบ้านเลย อืม สภาพเบิ่งบอกว่าพูดอ่ะ ป๊าดเต็มต้นอยู่ ลูกว่าลูกว่า แต่ว่าลูกไม่ใหญ่ หน่วยบ่ใหญ่เลยพี่น้องขึ้นหน่วยน้อยแต่บ่เป็น นี่ ลองกินไหม นี่ โอเค ทุกคนยังไงก็ฝากติดตามเพจนะคะ ยายอำคากับเขยหล่าพาแซบ กะพาหาอยู่หากินเด้อจ้ะ บางมื้อนี่ล่ะ นี่ก็เก็บใบยะนางแล้วพี่ยา ไปจ้า แกงหน่อไม้กัน